เรียนอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีผู้รับชมทุกท่าน กระผมนายสุรศักดิ์ เบ้าทอง นักศึกษาชั้นปีที่ 2 หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา วันนี้กระผมจะมาพูดเรื่องบุญข้าวประดับดิน บุญข้าวประดับดินเป็นหนึ่งในฮีต12ของชาวอีสาน หรือเป็นการทำบุญประจำเดือนของชาวอีสานนั่นเอง ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมถึงจัดทำบุญข้าวประดับดินขึ้น ตามตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปโปรดเวไนยสัตว์ในเมืองนรก เหล่าเปรตและวิญญาณได้อดอยากได้ร้องขอให้พระองค์ช่วย พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนมนุษย์ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับความสุขและหลุดพ้นจากความทุกข์ ซึ่งต่อมาชาวบ้านในภาคอีสานได้นำคำสอนนี้มาใช้ จึงเรียกว่าบุญข้าวประดับดิน ดังนั้นบุญข้าวประดับดินจะจัดขึ้นในวันแรม 14 ค่ำเดือน 9 ของทุกปี ถือเป็นประเพณีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงเปรตและวิญญาณที่ไม่มีญาติ เพราะชาวบ้านเชื่อว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ยมโลกหรือประตูเมืองผีจะเปิดออก วิญญาณจะได้ออกมารับส่วนบุญจากลูกหลานนั่นเอง
เคยได้ยินคนเขาเล่ามา วิญญาณบิดามารดาหาบตะกร้ามาคอย ท่านสิมาเอาห่อข้าวน้อยไปใส่นอลูกคอยเห็นแต่ลูกผู้อื่นเขา ให้หมู่เจ้าสมหวังดังตั้งใจ
ดังนั้นคำว่าข้าวประดับดินหมายถึงข้าวที่วางไว้บนพื้นดิน เพื่อให้วิญญาณหรือเปรตที่ไม่มีญาติได้มากิน โดยข้าวของที่ใช้เตรียมในการทำบุญข้าวประดับดินมีดังนี้ 1. ข้าวสวยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แทนความอิ่มหรือความอุดมสมบูรณ์ และเป็นการอุทิศให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว 2. กับข้าวมักเป็นอาหารพื้นบ้าน เช่น ปลาย่าง ป่น แจ่ว หรือหมากห่อเล็กๆ เพื่อใส่ในห่อข้าว 3. ขนมหวาน เช่น ข้าวต้มมัด กล้วย ข้าวเหนียวแดง หรือข้าวต้มผัด เพื่อเพิ่มความหวานและความรื่นเริง 4. หมากพลู ยาสูบ หรือบุหรี่ใบจาก สำหรับถวายแก่ดวงวิญญาณผู้ใหญ่ หรือญาติที่เคยชอบในสมัยมีชีวิตอยู่ และ 5. ดอกไม้ธูปเทียน ใช้จุดบูชาเพื่อเคารพแก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว 6. ใบตองและตอกไม้ไผ่ใช้สำหรับห่อข้าวหรือทำเป็นห่อข้าวเล็กๆ เรียกว่าห่อข้าวหรือห่อบุญ 7. ข้าวสารหรือข้าวเหนียวสุกเป็นอีกส่วนหนึ่งสำหรับนำไปใส่บาตรพระในตอนเช้า หลังจากวางข้าวประดับดินแล้ว นอกจากนี้บุญข้าวประดับดินจากเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับแล้ว บุญข้าวประดับดินยังเป็นการปลูกฝังความกตัญญู ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การแบ่งปันให้แก่คนในชุมชนด้วย ถือเป็นประเพณีที่สะท้อนถึงความเชื่อและวิถีชีวิตของชาวอีสานที่ผูกพันกับพระพุทธศาสนา ดังนั้นบุญข้าวประดับดินจึงไม่ใช่เพียงแค่พิธีทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ต่อไปครับ จบแล้วครับสำหรับเรื่องเกร็ดความรู้ของเรื่องบุญข้าวประดับดิน เป็นอีกหนึ่งประเพณีของชาวอีสานนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ